ร้านทำเล็บอย่างเงี้ยเคยจากที่ไม่เป็นนะคะกลับมานี่แบบเล็บขบบวมแบบอักเสบเลยอย่างเงี้ย
อันนี้คือแม่เป็นหนังนะคะแม่ไม่ได้เป็นเล็บขบนะ
อืมค่ะ
ข้างนี้จะเยอะเนี่ยถ้าเราจับแล้วก็นูนอย่างเงี้ยอันนี้คือหนังก้อนอยู่ตรงมุมเนาะ
ค่ะ
แต่อย่าไปตัดเล็บเข้าซอกลูกเนาะเดี๋ยวลูกเป็นเล็บขบ นี่ค่ะแม่ดูหนังอย่างนี้คือเกิดจากหนังที่พอเราตัดเล็บไปมากๆหนังตรงนี้มันก็จะมาหุ้มแทนเนาะเราก็แก้ด้วยการตัดหนังออกแต่ข้างนี้ไม่มีนะ ข้างนี้แม่รู้สึกอะไรไหม
ยังค่ะ
อย่างเงี้ยรู้สึกไหมเวลาที่เล็บยาวมาแม่เจ็บไหมมุมเนี้ย
เจ็บเจ็บค่ะ ปกติแม่ชอบเป็นเล็บขบอยู่แล้วนะคะ
มีนูนมาก
ยัง บอกแม่อึบไว้
ลูกนี่น่านิ่ง
อืม
ไม่ได้รับรู้เลยเลย
อืม
หนูก็เจ็บเหมือนกัน
ดูก้อน เพราะเล็บไม่มีแล้ว เดี๋ยวของแม่พันด้วยลูกจะได้เป็นเพื่อนกัน
แม่ก็ทำเหมือนกันเลยนะ
เกะและเกะและ
ไม่เจ็บนะลูกไม่เจ็บนะ เดี๋ยวเลือดออก
ดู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 
หนึ่งสอง ถามสิแม่เป็นไร
อืม
นี่นะ
อย่าเผลอโยนลูกนะจ๊ะ ดูหนัง
อ๋อ
หมดนี่
โอ้โห ดีเยอะ
หืม
อืม